ใช่ค่ะ
โดนหลอกไปหรือว่าสมัครใจไป
อะไรนะคะ
โดนหลอกไปทำหรือว่าสมัครใจไปทำ
อืมไม่ใช่คอลเซ็นเตอร์ค่ะคุณลูกค้า เป็นประกันชีวิตอะค่ะที่ร่วมกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ใช่เป็นนายหน้านะคะเป็น telesales
อ๋อ โอ้ยเดี๋ยวนี้ อันตรายนะ
ใช่ค่ะ คุณลูกค้ากังวลอะไรเรื่องนี้ใช่ไหม
อะไรนะ
ค่ะถ้าถ้าคุณลูกค้ามีความกังวลใจอะค่ะคุณลูกค้าสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ที่หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเอ้ยขอไปค่ะหนึ่งสามห้าหนึ่งได้อย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ไม่ไม่ดีกว่าเพราะว่าถ้าผมจะทำอะไรผมจะไปติดต่อที่ธนาคารเลย
ใช่ อ๋อค่ะ
ใช่
ที่ธนาคารก็มีค่ะคุณลูกค้าแต่ว่าของธนาคารนะคะต้องตรวจสุขภาพก่อน
อืม
ใช่แต่ว่าของของเทเลตัวเนี้ยค่ะคุณลูกค้าของเราอะค่ะไม่ต้องตรวจสุขภาพเพียงถามถามคำถามแค่ห้าข้อ
ไม่มีผม
ถ้าคุณลูกค้าสุขภาพแข็งแรงดีคุณลูกค้าทำได้เลย
นี่ไม่ใช่เบอร์ธนาคารอ่ะมันเป็นเบอร์เบอร์ส่วนตัว
ใช่มีเล่ม อะไรนะคะ
เบอร์ที่โทรมาเนี่ยเบอร์
อะไรนะคะ
เบอร์เบอร์ที่คุณโทรมาเนี่ยมันเป็นเบอร์ส่วนส่วนตัวนั่นน่ะ
อ๋อเป็นของเบอร์เบอร์ของบริษัทอะค่ะคุณลูกค้า
เหรอ
บริษัทไทยพาณิชย์โปรเทคจำกัดอะค่ะ
โอ้อันตรายนะ อันตรายมากเลยแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะ หลอกเอาข้อมูล
ใช่ค่ะ เราก็กลัวเหมือนกันค่ะคุณลูกค้าแต่ตัวเนี้ยค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าส่วนในการชำระเบี้ยอย่างเงี้ยค่ะคุณลูกค้าเราจะไม่มีโอนเข้าบัญชีส่วนบุคคลเราจะโอนเข้าเหมือนการจ่ายค่าน้ำค่าไฟไปเลยจ่ายที่ตรงที่บริษัทเลยอะค่ะ
ผมผมบล็อกไปหลายเบอร์แล้วเนี่ย อืม อ๋อ เดี๋ยวจะเอาเบอร์เนี้ยไปลง TikTok นะ ลงใน TikTok
ใช่ค่ะ ค่ะหรือว่าคุณลูกค้ามีความกังวลใจอะค่ะสามารถติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ค่ะที่หนึ่งสามห้าหนึ่งได้อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เดี๋ยวนี้ก็ให้ถ้า ถ้าจะสนใจอะไรเนี่ยให้ไปติดต่อที่ธนาคารเอาตัวเองไปเลยนะครับไปติดต่อ มันจะปลอดภัยกว่า
ค่ะ ก็ได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะ
นะ
ค่ะถ้าลูกค้ามีความสนใจในตัวเนี้ยค่ะคุณลูกค้าสามารถโทรหนึ่งสามหนึ่งสี่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
นี่โดนหลอกไปทำหรือว่าสมัครใจไปเนี่ย
ค่ะไม่ได้เป็นมิจฉาชีพค่ะคุณลูกค้าเป็นประกันค่ะ ประกันที่ร่วมกับ เอฟ ดับเบิลยู ดี ค่ะ
แล้วไปได้เบอร์นี้มาจากไหนเบอร์ผมเนี่ย
เป็นเบอร์ของบริษัทค่ะคุณลูกค้า
ไม่ใช่เบอร์ผมเลยที่โทรมาเนี่ย
อ๋อ คุณลูกค้าอ่าเปิดบัญชีของธนาคารไทยพาณิชย์ใช่ไหมคะคือเป็นเครือของธนาคารไทยพาณิชย์อะค่ะ
ใช่ผมเป็นลูกค้านานแล้วแหละ ทางธนาคารก็แจ้งมาผมเองว่า
ค่ะ
ทางธนาคารไม่มี นโยบายโทรมาหาลูกค้านะเขาก็บอกเงี้ย
อ๋อ ตัวนี้เป็นในเครือของธนาคารนะคะคุณลูกค้าแต่เป็นบริษัท
อืม
อ่าไทยพาณิชย์โปรเทคอะค่ะเป็นบริษัทเป็นนายหน้าประกันอย่างเงี้ยค่ะ ที่ขายประกันให้บริษัท เอฟ ดับเบิลยู ดี สีส้ม
ไม่มีอ่ะธนาคารไหน ในประเทศไทยไม่มีใครโทรมาหาลูกค้าอย่างนี้หรอก นี่ผมบล็อกไปหลายเบอร์แล้วเนี่ยโทรเข้ามาเนี่ย ก่อนหน้านี้ก็อ้างว่าเป็น Shopee แล้วก็บล็อกเบอร์ไป แล้วก็มาอีกเบอร์นึงว่า เป็นคนรู้จักเนี่ย ผมก็บล็อกเบอร์ไปเนี่ยเบอร์นี่โทรมาเนี่ยล่าสุดเนี่ย ผมจำได้ว่าผมเข้าไป ดูเว็บอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ นั่นแหละ
ค่ะ
เออ
ธนาคารไม่โทรหาเอ่อธนาคารไม่ได้โทรหาลูกค้าจริงค่ะค่ะตัวเนี้ยค่ะเป็น partner กับ เอฟ ดับเบิลยู ดีของไทยพาณิชย์ค่ะ
นั่นแหละเลิกทำเลย มัน
ใช่ค่ะ
ไม่รู้ว่าโดนหลอกไปทำหรือว่าสมัครใจไปทำนะ
ค่ะเป็นบริษัทลูกของธนาคารไทยพาณิชย์อะค่ะคุณลูกค้าสามารถ search หาได้เลย
ไม่อะ
ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นบริษัทที่ขายประกันให้กับธนาคารเนี่ยค่ะคุณลูกค้า
ประกันเนี่ยผมมีหลายตัวแล้วประกันเนี่ย
โอ้มีแล้วเหรอคะ
ใช่
ค่ะ เป็นประกันของอะไรคะเป็นอุบัติเหตุนี้เหรอคะ
ผมไม่บอกดีกว่ามันเป็นข้อมูลของผมอ่ะ
อะไรนะคะ
มันเป็นข้อมูลส่วนตัวผมผมจะบอกทำไม
อ๋อค่ะต้องขออภัยด้วยค่ะค่ะ
เออ ครับ มีอะไรอีกไหม มีอะไรอีกเปล่า
ค่ะถ้าคุณลูกค้าอ่าค่ะถ้า ถ้ามีโครงการดีๆอะค่ะขออนุญาตนำเสนอของคุณลูกค้าใหม่นะคะ
อ๋อไม่ต้องหรอกไม่ต้องผม
ขอติดต่อไปไหม
อ๋อไม่ต้องเดี๋ยวผมสนใจเดี๋ยวผมจะเดินไปหาเอง
ค่ะได้ค่ะ
ครับถ้าผมสนใจผมตามจะเดินไปที่ธนาคารเองเลย
ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะคุณลูกค้ายังไม่สนใจทำนะคะ
ไม่ไม่มัน มันอันตรายแก๊งคอลเซ็นเตอร์เยอะ
โอเคค่ะค่ะ ค่ะถ้ายังไงขอตัดสิทธิ์ของคุณลูกค้าออกเลยนะคะเป็นตัวนี้
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขออนุญาตวางสายนะคะค่ะสวัสดีค่ะ